สวัสดีครับ มาพบกับ Wood DIY by ช่างติ๊กกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรก นะครับ ของผม ถ้า ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมเพราะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะครับ อาจจะไม่มีความชำนาญในการพูด มากนักนะครับ แต่ก็จะพยายาม อธิบาย สิ่งอุปกรณ์ที่ใช้งานนะครับ
โทรหาทำไหม เดี๋ยวแป๊บ
โอเคนะครับเรามาต่อกันนะครับ อุปกรณ์ที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือนะครับ เป็นสว่านไร้สาย นะฮะ โอเคเราไปเลยกันเลยแล้วกันตัวแรกนะฮะตัวแรกที่จะแนะนำก็คือ เป็นสว่าน ไร้สาย2ระบบนะครับ เป็นของ ผมไม่แน่ใจว่าจะอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ดองเชงนะครับผมนี่ผมซื้อที่ ยุ่ยหลงนะฮะตัวนี้ พันต้นๆนะครับลดราคาอยู่จาก 2,000 เหลือพันต้นๆนะครับ ก็ลองซื้อมาใช้ดู ก็ดีครับตัวนี้ เป็นบริษัท ลูก ของ บริษัทบอสทีครับบอสเป็นบริษัทแม่นะครับผมแล้วก็ทางจีนก็ได้มีบริษัทลูกนะฮะตัวนี้ก็คือดองเชง ผมไม่แน่ใจข้อมูลนะครับว่าข้อมูล ถูกหรือเปล่าแต่ว่าเป็นบริษัทลูกของบอสแน่นอนครับตัวนี้เพราะว่ารูปทรงนะฮะ รูปทรงจะ ละไม้คล้ายคลึงกับบอสมาก นะฮะ นี่คือเป็นระบบสว่าน2ระบบนะครับโอเค มีปรับ torque ได้นะครับผมเสียงก็น่าฟังนะฮะ โอเค นะฮะก็มี ปรับเกียร์นะฮะปรับเกียร์1แล้วก็เกียร์2นะฮะโอเคความหนืด ของรอบนะครับผม โอเค ผมอาจจะใช้ภาษาของ ช่างไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ก็จะพยายามนะครับ โอเคนี่ก็นี่นะฮะมีปุ่ม ปรับซ้ายขวา ฟังเสียงดูหน่อยนะครับ นี่1นี่เกียร์2นะครับ อันนี้ปรับเฟือง โอเคนี่ สำหรับคนต้องการ ความ นี่นะฮะความหน่วงนะครับผม นี่ปรับมาที่1นะครับ มันก็จะ torque ก็จะทำงานนะครับผม ลองปรับไปที่เลข6ทีนี้ความหน่วงก็จะทำงานนะครับผม ลองไปที่ปกติผมใช้ที่10ประมาณ16 16 18นะครับผม นี่มันก็จะแน่น โอเคเวลาการถอดนะครับการถอดเราก็จับอย่างนี้ มันก็หลุด ครับผม โอเคแล้วก็ใส่ไปใหม่นะครับ โอเคทีนี้มาหมดเจาะแล้วก็ปรับ มาที่นี่เลย นะครับ นี่คือเจาะเหล็กและเจาะไม้นะครับผม เจาะเหล็กเจาะไม้ไม่มีระบบกระแทกนะครับเป็น2ระบบ ก็คือเป็นไขควงแล้วก็เป็น เจาะเหล็กเจาะไม้ได้นะครับผมตัวนี้ก็โอเคครับใช้งานได้ใช้งานเบาได้เบาถึงปานกลางแต่ว่าถ้าจะใช้เฮฟวี่หนักๆใช้ทุกวันนะฮะเป็นใช้มืออาชีพ ผมแนะนำว่าให้ไปซื้อพวกแบรนด์ดีกว่าแบรนด์ มีหลายแบรนด์ฮะ Makita DeWalt คน มีทรัพย์มีทุนหน่อยก็ มีสตังค์หน่อยก็ไป Milwaukee ไปเลยนะฮะ ส่วนตัวผมก็ชอบ สองยี่ห้อนะฮะเป็นมี Milwaukee กับ Makita ที่ชอบอยู่นะฮะ โอเค นะฮะนี่เป็นมอเตอร์แปลงถ่านนะฮะยังไม่เป็น brushless ยังไม่ BL นะฮะเป็นแปลงถ่าน โอเคนะฮะเดี๋ยวดูใกล้ๆตัวนี้ใช้ดี ใช้ดี ใช้ดีครับผมมีแบตเข้าแถมให้2ก้อนนะครับผมแล้วก็แท่นชาร์จ อีก1แท่นชาร์จนะครับผม ใช้มาตอนนี้เข้าเดือนที่3แล้วยังไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับดองเชงนะครับ โอเคดูสเปคนะฮะ นะครับผม โอเคสำหรับแรงบิดตัวนี้แรงบิดอยู่ประมาณ 30-40 นิวตันเมตรนะครับผมก็เป็นปกติทั่วไปของสว่านนะครับ โอเคสวยงามครับตัวนี้จับกระชับมือ สวยงาม ครับผมทำงานได้ นะครับ ทำงานไม้นี่ได้เลยครับผม เหลือๆครับ ตัวนี้เหลือๆเลยเดี๋ยวผมจะลองขันให้ดูนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องเจาะนำเลยนะครับผมลองขันดูเลยเอาไป ใช้เกียร์1นะครับ3 2 1ไป นะฮะ นี่ไม่ได้ตั้ง torque นี่คือตั้ง torque สูงเกินไปนะฮะ ไม้นี้เป็นไม้ประเภทเนื้อ